แอป 1112Delivery สั่งซิซซ์เล่อร์มาฉลองวันเกิด พอร์คลอยฟรีซุปเห็ด อันนี้แอป 1112Delivery ซิซซ์เล่อร์ พอร์คลอยฟรีซุปเห็ด 229 บาท แตะเข้าไปดู พอร์คลอย มันฝรั่ง นี่พอร์คลอย มันฝรั่งอบเนย ก็ซิซซ์เล่อร์ชีสโทสต์ แล้วก็ซุปเห็ด 229 บาท อันนี้นะ แตะกลับออกมา มาดูติดตามออเดอร์ วันที่ 5 5 กันยา 2021 13:44 แตะเข้าไปดู นี่ก็พอร์คลอยฟรีซุปเห็ด 229 บาท ส่วนลด 30 บาท ค่าจัดส่ง 64 เป็น 263 บาท โอเค อันนี้บิลใบเสร็จ บิลใบเสร็จไม่มีค่าจัดส่ง โอเค สั่งซิซซ์เล่อร์มาฉลองวันเกิด พอร์คลอยฟรีซุปเห็ด โอเค ดี